สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านนิยายเรื่องในไฟแค้นฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ tanbalai.com โดย search หานามปากกาต้นอ้อ ท่านก็จะได้เจอกับนิยายทุกเรื่องของต้นอ้อนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟัง นิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ตอนอวสานปล่อยเปลวไปเถอะนะ ชุมพล เธอบอกกับผมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ผมก็ได้ยินเสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาจากน้ำเสียงของเธออยู่ดี เธอยังคงร้องไห้ไม่ต่างไปจากผม ความรู้สึกของเราทั้งสองคนคงเจ็บปวดไม่ต่างกัน งั้นก็ได้ ไปเลย ถ้าคิดจะไปแล้วแล้วก็ช่วยมาจัดงานศพให้พลด้วยก็แล้วกัน พลอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเปลวกับลูก ผมพยายามพูดเสียงเรียบๆ แต่มันก็มีเสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาอยู่ดี พลจะทำอะไร ก็อยู่ไปทำไมล่ะ มีแต่ร่างกาย แต่ไร้หัวใจ เปลว เปลวใจร้ายมากเลยนะ ไหนเคยสัญญาว่าถ้าความจริงทุกอย่างเปิดเผย หากพลไม่ใช่คนผิด เปลวสัญญาว่าเปลวจะอยู่กับพล แล้วตอนนี้ทำไมถึงจะทิ้งกันไปล่ะ ทุกอย่างที่แม่ของพลทำพลไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้เราทั้งสองก็กลับไปแก้ไขอดีตอะไรไม่ได้อีกแล้ว แม่ท่านก็เสียไปแล้ว เราคนที่อยู่ต่อตาหากล่ะที่ต้องเดินหน้าต่อไปทำไมเราสองคนไม่จับมือกัน ดับในไฟแค้นที่ผ่านมาของพวกท่านให้มอดไหม้แล้วเรามาร่วมมือกัน ถักทอชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาด้วยความรักของพ่อและแม่ที่มีต่อกัน เอาความผิดพลาดของพวกท่านมาเป็นบทเรียน สอนใจเราสองคน เปลว พลรักเปลวและลูกมากนะ อยู่ต่อได้ไหม ลบแผลในอดีตทิ้งไป เรามาก้าวข้ามไปด้วยกัน ผมยื่นมือไปหาเปลว เพื่อขอโอกาส และอ้อนวอนขอให้เธอก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆในอดีตมาให้ได้ เปลวไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้นะเปลว เราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน เปลวค่อยๆยื่นมือมาจับมือผม เมื่อมือของเราทั้งสองประสานกัน ผมรีบกอดรัดเธอเอาไว้ด้วยความรักและความหวังว่าเราสองคนต้องทำได้ ความรักที่เรามีให้กันจะค่อยๆลบเลียแผลใจที่อยู่ในใจของเปลวกนกและของผม เปลวขอโทษ ขอโทษนะพล เปลวไม่ไปไหนแล้วล่ะ เปลวจะอยู่กับพล เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน ผมยิ้มอ่อนๆให้เธอ เธอตบหน้าผมรัวๆ เปลวไม่ไปไหนแล้ว แล้วก็อย่าพูดแบบนี้อีกนะ ใจคอไม่ดีเลย ผมมองหน้าเธอ ก่อนที่จะปาดน้ำตาที่แก้มของเธอเบาๆ เปลวจะอยู่กับพล เราสองคนจะสร้างครอบครัวของเราไปด้วยกัน เปลวสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ปล่อยมือกันเด็ดขาด เราจะอยู่กับปัจจุบัน และทำมันให้ดีที่สุด เปลวรักพลนะ ผมดึงเธอเข้ามากอด รักผู้หญิงคนนี้มากมายเหลือเกิน เวลาผ่านไป2 ปี ชีวิตของผมกับเปลวดำเนินไปเรื่อยๆ จากที่เคยรักกันมาก แต่ก็ต้องมาเกลียดกันเพราะคนอื่น ตีกันแทบทุกวัน กว่าจะกลับมารักกันได้ ชีวิตของเราสองคนต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนวสินทร์เมื่อรู้ความจริงว่าผมเป็นน้อง เขาเองก็ตกใจ และเสียใจเป็นอันมากกับเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้น ทุกคนเจ็บปวดกันหมด เพราะแม่สจี แต่ก็ช่างเถอะ ยังไง แม่ก็คือแม่ ต่อให้ทำเรื่องราวเลวร้ายแค่ไหน ยังไง ท่านก็เป็นแม่ของพวกผมอยู่ดี เปลวให้อภัยทุกเรื่องที่ผ่านมา แม้ว่ามันจะทำใจยากสักหน่อย แต่คนต้นเรื่องก็ตายไปเสียแล้ว ผมเองก็ไม่ใช่คนผิด เธอยอมรับและก้าวผ่านมันมาได้แล้ว ทุกวันนี้ชีวิตของผมและเธอมีความสุขมาก มีลูกที่น่ารัก ครอบครัวที่อบอุ่น ผมจะประคับประคองครอบครัวของผมให้ดีที่สุด ผมเคยเสียเปลวมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะความไม่เชื่อใจ และไม่รับฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น เราสองคนเคยเป็นทุกข์ เพราะความเกลียดชัง มันเป็นบทเรียนราคาแพงของเราสองคน เอาไว้สอนลูกในอนาคต เอาไว้เตือนใจตัวเอง การที่ได้เปลวกลับมาอีกครั้งในชีวิต มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เธอยอมก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆ เพื่อใช้ชีวิตคู่กับผม ผมสัญญาว่าผมจะรักษาความรักดีๆของเธอ ผมจะเป็นสามี และเป็นพ่อที่ดีที่สุดตลอดไป เปลวคลอดลูกสาว ชื่อว่าน้องปูเปี้ยว ตอนนี้อายุได้ขวบกว่าๆแล้วกำลังน่ารักน่าชังเลย ผมหลงรักลูกกับเมียของผมมากมาย เปลว เปลวทำอะไรอยู่จ๊ะ เอาลูกเข้าเต้าน่ะ พลมีอะไรเหรอ ผมเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆเปลว ดูปูเปี้ยวกำลังดูดนมแม่ หลับตาพริ้ม อิจฉาปูเปี้ยวจังเลย ขอกินด้วยได้ไหม ทะลึ่ง ทะลึ่งแล้วนะพล ไม่ทะลึ่งนะ พลอยากชิมจริงๆ ผมมองหน้าเธอด้วยแววตากรุ้มกริ่ม รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ หลบไปเลย เดี๋ยวเปลวจะเอาลูกไปนอน เปลวมองค้อนผมก่อนที่จะอุ้มปูเปี้ยวไปนอนที่เตียงเด็ก ผมกอดเอวของเธอจากทางด้านหลัง พลรักเปลวมากรู้ไหม เปลวรู้ค่ะว่าพลรักเปลว เปลวเองก็รักพลนะคะ เธอหันหน้ามาหาผมก่อนที่จะหอมแก้มผมเบาๆ ผมดึงตัวเธอเข้ามากอดทันที ขอบคุณนะ ที่ยอมใช้ชีวิตร่วมกับพล และขอบคุณที่ยอมก้าวผ่านอดีต เพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบัน พลสัญญาว่าพลจะเป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีของลูก ขอบคุณมากนะที่รักเปลว ขอบคุณมากนะ ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเปลวและลูก งั้นเรามาปั๊มเบบีดีกว่านะ ปูเปี้ยวคงอยากจะมีน้องแล้วล่ะ ไม่เอา ยังไม่อยากมีตอนนี้เลย มีเถอะนานะนะ คราวนี้พลขอเป็นลูกชายนะ จะได้ตั้งชื่อว่า ปูไข่ ว้าย ผมอุ้มเธอขึ้นในท่าเจ้าสาว ก่อนที่จะอุ้มไปวางไว้ที่เตียงหนานุ่ม แล้วผมก็ขึ้นไปคร่อมร่างบางของเธอทันที พร้อมกับจ้องหน้าของเธอ คนอะไรสวยไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ตั้งแต่มีลูก หน้าอกหน้าใจ ใหญ่เต็มไม้เต็มมือไปหมด พล จ้องอะไรเนี่ย เธอหลบสายตาของผมด้วยความเขินอาย ไม่ต้องอายหรอกนา มากกว่าจ้อง พลก็ทำมาแล้ว บ้า อะไรก็ไม่รู้ ขอนะ ขอนะเปลว ขึ้นคร่อมอยู่แบบนี้ คงไม่ต้องขอแล้วละมั้ง เธอส่งยิ้มหวานให้กับผม พร้อมกับยกมือของเธอขึ้นคล้องคอของผมเอาไว้ แล้วเธอก็หลับตาพริ้ม ผมก้มลงจูบไปที่ปากของเธออย่างแผ่วเบาและอ่อนโยน มือก็ลูบไล้ไปทั่วร่างอันบอบบางของเธอ จากนั้นคิดกันเอาเองนะครับท่านผู้ฟังว่าเราสองคนทำอะไรกัน ปูไข่จะเกิดขึ้นมาหรือไม่ อย่าลืมติดตามพวกเราในนิยายเรื่องแค่ของกินเล่น จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น อย่าลืมโปรดติดตามเรื่องราว ครอบครัวของเปลวกนกและชุมพล ได้ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ผลงานเขียนของต้นอ้อนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้จะเขียนถึงเรื่องราวของวสินและเหมียว อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ